กรมการขนส่งของเขาเนี่ยให้ใบอนุญาตทำการบินแล้วนะคะสำหรับรถรุ่นนี้เรียกว่ารุ่น Air Car ก็คือว่าเป็นรถยนต์ที่แปลงร่างเป็นเครื่องบินได้ด้วย
โอ้โฮ
นี่ค่ะ
โอ้โฮ
คุณสามารถที่จะแปลงร่างคือจริงๆก็คือเหมือนรถยนต์เลยใช้เวลาสามนาทีแล้วก็เอาปีกเปิดกลางออกมาแล้วก็ใช้รันเวย์ประมาณสามร้อยเมตรก็สามารถบินได้เลยด้วยความเร็วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงบินได้ระยะ
ครับ
หนึ่งพัน กิโลเมตรนะคะ
โอ้
ใช้เครื่องยนต์
โฮ
หนึ่งจุดหก ลิตรของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ค่ะอ่ะเขาก็ทำการทดสอบนะชั่วโมงบินเจ็ดสิบชั่วโมง Take off landing สองร้อย ครั้งก็ว่าไปตามกฎเกณฑ์ของประเทศเขาจนกรมกรมการขนส่งเนี่ยเขาก็ให้ใบอนุญาตทำการบินได้คือราวกับว่าอันเนี้ยเป็นเครื่องบิน
อ
ครับ
อ่าคุณก็ผ่านเกณฑ์ของการเป็นเครื่องบิน
า ครับ
อา
นั่นหมายความว่าเดี๋ยวต่อไปก็จะเปิดทางว่าให้ทำการผลิตเชิงพาณิชย์ได้
ครับ